อ่าสวัสดีครับ เรามาอยู่กับเกม Left four Dead ทู นะครับ อ่าครับ <laughs> เริ่มเลย
กูหรือพี่
Dark Carnival
ตายโบด
ไป
คานิวา
Too much this tall to die
ทำไมไม่เล่นเอ็กเปิดเลยเลยวะ
ไม่น่ารอดว่ะ Experts ด่านแรกจะรอดกันหรือเปล่าไม่รู้เลย
เอ็กเปิดมันตายตั้งแต่เดินออกจากแคมป์
ออกจาก safe zone ก็ตายแล้วครับ Experts Dark Carnival You must be this tall ถ้าคุณไม่สูงพอคุณก็จะตาย To die
ไม่เกี่ยวเหรอ
มันไม่ มันเกี่ยวใช่ไหมเนี่ย
สูงไม่พอนี่ไงโดนซอมบี้แดกอะไรเงี้ย
สูงไม่พอ น่าจะใช่นะครับ
โดนเบี้ยอะ
Carnival แปลว่าอย่างอื่นเชี่ยลืมไปแล้วช่างแม่ง
ตายโดย
ต่อจากด่าน Dead Center
อันนี้มัน ต่อจากมันต่อจากเออเดซเซนเตอร์
Dead Center
ยังไงกูมั่งเนี่ย
กูก็อยากรู้นะเว้ย ว่าแม่ง รถมาเนี่ย น้ำมันมันจอดมาถึงนี่ แล้วอาวุธมันมาจากไหนวะ
อ่ะคนมาด้วยก็ได้คนตามรถ
ใครมาทำตกแถวนี้
ใครเขายังไม่เก็บเลยนี่หวะ เหลือแล้วงาน
เออ
เฮ้ยมันก็เก็บครบแล้วนี่หว่า
เฮ้ย
ทำไมมันเหลือกล่องหนึ่งวะ ช่างแม่ง
ช่างวันช่างวันดีโชคดีโชคดี
เอาครับ
ลูกซองเนี่ยลูกซองเปรี้ยวกว่าเยอะ
มันต้องบู
โอ้แม่งไม่รอกูเลยไปเลย
ตูดตูด ตูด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 
เยอะว่ะ ช่างแม่งแล้วไอ้ฮาร์ดบูดิ
ไปไม่รอแก โอ้ยครับโอ้ยที่อะไร วิ่งหน้าวิ่ง
โอ้โหแหลกแหลก ทำไมอยู่ดีเป็นแหลกวะ
แม่งกูไม่เอาลูกซองมาวะ
เออ
เฮ้ยปืนกล
หาลูกซองมา
แม่งเอาลูกซองมากันทุกคนเลย
เฮ้ยกลับแบบปืนกลแป๊บ
คุ้มไหมเนี่ย
ฮันเตอร์
เฮ้ยรอก่อน กลับแบบปืนกลดีกว่า
มึงวิ่งไปกลับไปเอาปืนกลเนี่ยนะ
เออเยี่ยมเกี่ยวเอง
ทำไปได้
เดี๋ยวเอ้ยนี่ปืนเอ้ยมอมอถอย
กูกลางให้รอเลย
มอถอย
ไหนวะโมโลทอฟมึงไปไหนเนี่ย
ร้อยครับ
ไปสักไกลเลย
อุ้ยสเปเตอร์เซล
น้ำ
โอ้โห
เก็บเตอร์อยู่ไหนแต่แม่งก็โผล่มา
ไป ยาไป
ช็อก
อุ้ยไอ้เหี้ยบินได้
เอ็กช็อต
จ็อกกี้ก็มาเหรอ จ็อกกี้อยู่นู่น
จอกโอ้
บินได้คนไทยบินได้
เยอะ ว่ากูจะดิฟหลบนะดิฟไม่ทันว่ะ
กูจำได้ Charger มันชนกูไม่ใช่เหรอวะโดนมึงได้ไงวะ
กูวิ่งมาขวาง
มารู้ว่าการมีความรักยิ่งใหญ่
วิ่งเข้ามาแทงแทน
นี่นักนักวิ่งทีมชาติ
เตรียมเลือดก็เหลือ ห้าสิบแล้วค่ะ
แหมนักวิ่งทีมชาติ เฮ้ย เพื่อปั๊ม
What's up
เฮ้ย
เฮ้ยอันนี้
เฮ้ย
มีบาร์ไม่เอา
Molotov ไอสัตว์จะ Molotov
โอ้
รอรออย่าเพิ่ง
Boomer แถวนี้เหรอไม่ใช่ดิ
ไม่ใช่ฮัทปลาระเบิดเอง
นี่ก็ต้องชาปนกิจต่อเว้ย
นั่นแหละคอมโบยิ่งใหญ่
เฮ้ยไอ้เหี้ยเอาไอ้เหี้ยมันมาจากไหนเนี่ย
เรามาปล่อยเข้าไปเราไม่ตาย
เออไม่ยำนะ
เฮ้ยใครวะ เฮ้ย Boomer โอ้โห้
โอ ให้ตายเหอะ
แป๊บนึงขอเข้า
ว่าปลาพวกโมโลทอฟผิดจังหวะป่าวะ
กูว่าน่าผิดจังหวะ
มาเยอะกว่าเดิมอีกไอ้สัส
ก็ใครไปโดน Boomer โดนซะเยอะขนาดนั้น
เจ็ดเท่
อืมไม่น่าเอาลูกซองมาเลยจริงๆกูเดานะชาตินี้ไม่ต้องมีแทงสักตัวว่ะ
จุดนี้เป็นจุด มีมีแน่นอนกูเล่นมาแล้ว
มีมี มีทุกมีทุกด่าน
เล่นมาแล้วแทงอยู่ไหน
เฮ้ย นั่น
เฮ้ยโอ้โหอาวุธหลัก snipe ครับ
เอ็ม เจ็ดเก้า สไนนี่หว่า
เออเนี่ยอาวุธตู้แทง
เฮ้ยเอานี่ว่าลูกซองชอบ
อาวุธสู้แทง
เฮ้ยเดี๋ยวสไนดีไอ้ลูกซองเดี๋ยว
นี่ นี่นี่ไม่ได้โอ้โห
อุ้ยล่วงแหกแหกแหก
บนหลังคาอย่างนี้สบายดีครับ
เฮ้ยพี่ออครับตกเกือบตายอ่ะ
ไอ้ปืนโพปืนโพปืนโพ
ช่างมึง
อะไรวะอะไรวะ
โอ้พูสิบห้าอัน
โอ้จะตายจะตายจะตาย
ใครอยู่นั่นวะนะ
หาเนี่ยตกมาตายเอ้ยตกเกือบตาย
ไอ้ทางนี้ถูกต้องแล้วทางนี้ถูกต้องแล้ว
ถูกแล้วนี่ไงก็ลงไปข้างล่าง
ลงทำมะเขือหอกหักอะไร
เยอะ แต่คุณคุ้นนะ
ไหนมันให้ลงไปข้างล่างไม่ใช่เหรอ
เปียกไหน
อันนึกเปิดห้องดูก่อนว่ามีอะไรไหม
ว่าลงดีกว่ามัน ไอ้จักกี้มาเฮียฮอนสปิเตอร์ก็มาว่ะ
โอ้โห ไหนวะ
ฟังอยู่หลังกำแพงอ่ะ
ไหน ไหนไม่รู้เรื่องครับ
เออเย็ด
ปิดปิด
อ่าโดนคนท้อง
ไม่รู้เรื่องกูอยู่ข้างล่าง
ปิดหลับไปแล้ว
โหจ็อกกี้จ็อกกี้โอ้โหไอสัตว์จ็อกกี้
โอ้พิว
รีบหลบรีบหลบ
อู้นี่แหละห้างสรรพสินค้าเยี่ยมยอด
มึงไม่คิดจะลงจริงเหรอ
ต้องต่อไป
เฮ้ย Boomer
ก็มา
โอ้โห
ใครมาตุยหลังวะ
จ็อกกี้มาไอสัตว์ยายาแดกหัวกู ยาแดก
โอ้ยเฮียเยอะ
เฮ้ยใครมาตุยหลังกูเนี่ย
ไปสักทีเออไม่นานแม่งก็ค้างอยู่ตรงเนี้ย
ไปป่ะ ไป ไปเลย
อ้าวใครล่วง
ชิปเป๋
ไอ้เหี้ยใครไปยิงรถวะ
ไม่ได้ยีฮะโดดขึ้นรถแล้วก็บอ
โดดไปขึ้นรถทำไมเนี่ยฮาร์ดเสียเวลา ให้ตายเถอะ
บอ เฮ้ยโอ้ยไฟไหม้แม่งลามลามหมดเข้าตุลาแล้ว
บอก โหนี่มันทะเลเพลิงนี่หว่า
เฮ้ยเฮ้ยมึงมาช่วยกูก่อนดิเฮ้ย
สั่ง
เฮ้ย
อ้าวเฮ้ย
เฮ้ย
มึงโดนอะไรน่ะ
เราอย่าไปช่วยเขาเราเปิดเข้าไป
มึงก็ลงมาดิ
เยอะเกินไปแล้ว
โมโลทอฟปาขึ้นไปแล้วแล้วมันตกไปไหนวะ
จะป่าขึ้นมาใหม่เนี่ยฮะ
ล้มล้มกูล้มล้ม
ไปเข้าไปไป
มึงต้องไม่ล้มมึงต้องไม่ล้มมึงต้องไม่ล้ม
ไปดีกว่า ไปแล้วหาผู้หญิงไป หามาผู้หญิง
ต้องหา
เฮียกระสุน
โอ้นี่เราสบายจริงๆเลย
ยังไม่ไปไหนเลยนะโดทำไมเรื่องมึงเหลือแค่นั้น
เฮ้ยคาตานะเยี่ยม
ลงมาได้
ไฟพร้อม
โอ้ไปไปทางนู้นมัน
มั้ง
รถขวดเยี่ยมโดให้หมดมีอะไรโดให้หมดโดให้หมด
ผิดทาง
เฮ้ยกูได้พิวตอนไหนวะไอ้เชี่ยโรเชลให้พิวกูมา
ทางนู้นทางตันไม่ใช่เหรอ
ทางนี้ไง
ยังไงนี่นี่เดี๋ยวซ้ายป่าวะเดี๋ยวเข้าตึกวะ
นู่นนู่น
นี่มาทางนี้พี่
อ๋อขึ้นขึ้นบนตึกไป
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ไปตึกเหรอ
ทางทางวิ่งไปทางหลัง
เฮ้ยตกใจหมดเสียชักเกอร์ใครวะ
ชาชาเจอร์ไอ้เหี้ย
เออชักเกอร์โดนมีดฟันหลับ
ไหนไหนหลังตึก
อ้าเออ
โดมึงอีกแล้วเหรอไอ้นี่มันขึ้นไปบนตึกไม่ใช่เหรอ
นี่ทางนี้ถูกต้อง
ก็บอกให้ขึ้นไปบน
เน่
ไอ้
ตึก
เน่เน่
เหี้ย
มีกล่อง
พ่อ
มีกล่อง
แม่นั่งแม่นั่งรออยู่บนอ่ะ
อ๋อแม่ แม่เหรอ
ไอ้ห่า มึงไปยิงมันทำเหี้ยอะไรเนี่ย
แม่
เฮ้ยมีเลื่อยไว้มีเลื่อยไม่ห่วงเอาเลื่อยสับแม่ง
แม่ แม่ แม่โอ้แม่แม่แม่ใจเย็นแม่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 ครับแม่
มึงไปยิงมันไหมเนี่ย
นี่
มันได้ส่วนตัว คิดถึงแม่คิดถึงแม่
บอกแล้วแม่นั่งรออยู่
ทักทายแม่หน่อย
มึงไม่น่าเล่นเลยไม่น่าเลยจริง
ไม่ฟังกูเลยอ่ะแม่นั่งรออยู่ข้างบนไม่ฟังกูเลย เอ้ยมีเลื่อยเท้าเลื่อยป่ะ
หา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 
ๆทางนี้มันเชื่อมไปฝั่งนู้นไม่ใช่เหรอผิดทางแล้ว
เลื่อยอยู่ข้างใน ถูก มานี่มึงเข้ามานี่
มันก็คือไปบนสะพานไอ้บน
จากผิดห้อง
คุ้นๆว่ะ
ตรงไปตรงไปตรงนี้แล้วโดดเลย
นี่นี่ห้องนี้เว้ย
โดดแล้วเข้าห้องนี้ไปแล้วอ้อมนั่นแหละ
ฟันแม่ง
เฮ้ยไม่มีผิวเซ็ง นี่ไงโดดทางบันได
ข้ามไปอีกฝั่ง
ก็ก็ก็
โอ้โหไอ้เหี้ย
นั่นแหละ
ไอ้เหี้ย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 
เรารู้ เรารู้ดีเพราะเราเห็นเราก็จะทางนี้
โอ้ไอ้เหี้ย Boomer มามาทำเหี้ยอะไรเนี่ย
เมอร์
โอ้โห
โอ้โหใครยิง Boomer ระเบิดยัดหน้าเลย
โอ้ ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยเยอะแยะ
เอ้ยเอ้ยฟันฟัน ฟันฟัน ฟัน
ขึ้นมา ลงมาทำไม
อ้าวมันไม่มึงไม่ให้ลงมาเหรอ
ไหลลง
ลง
ลงฝั่งนี้ไม่ใช่ลงฝั่งนู้น
มึงก็โดดลงไปลง เอาไอ้เหี้ยแม่งโดดไปจริงเว้ย
โอ้ตายแล้ว
หาเมาที่ฮิวเลือดมากูมีที่ฮิวเลือดอยู่
เฮ้ยหาเจอแทง
แทงแม่ง
แท
แทงแทงอีกแล้ว
ง
ฮิวเลือดกัน
แท
แทง
ง
แทงเหี้ยอะไรยิงแม่งสักนัดดีไหมเนี่ย
เดี๋ยวกูยิงซ้ำเลย
เฮ้ยไม่ได้ยิงไม่ได้จริง
ใช่เหรอ
ไอ้ฮิวถูกคนเหรอ
ตก
ยิงไม่ได้ใช่เหรอวะ
ตกไม่ได้ยิงไม่ได้
เฮ้ยถูกคนเหรอแหละ
อืมรักษา
อ้าว แม่ง
ตบตบด้วยแทงเลย
รักษาแม่ง
นี่ เวลายิงได้มัน
อ้าวจับตูดจับตูด
เวลายิงได้มันทำอย่างนี้เลยอย่างนี้แล้วก็ยิง
เฮ้ยไอ้เชี่ย
นั่นแหละการยิงแทงที่ดี
โอ้โหแทงติดสองอันเลยเนี่ย
อืมโกโก้ขัน
ไหนไปไหนต่อครับคุณโดครับ
ลงข้างล่างดิเนี่ยดิ
อ๋อก็แล้วก็สไลด์ออกไป เฮ้ยอุ้ย
เฮ้ยไอ้เชี่ย
นั่นแหละปล่อยเข้าไป
โอ้โห ไป
กูนี่ไงพ่อ
บ๊ายบาย อีโดเราอย่าลงเลย
เฮ้ยแทงไอ้สัตว์แทง
นั่นแหละบ๊ายบาย
มันมาจากไหนวะเนี่ยเฮ้ย
แอดอยู่ข้างหลัง
แทงตัวจริงอ่ะ
แทง ไอ้เหี้ย
นี่แหละเรารอดพี่โดเรารอดอย่างนี้แหละ
ไอ้เหี้ยแทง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 
อาร์ตพูดกับมันมาแทง
เรารอดแล้วพี่โด
พอมึงพอมึง
โอ้ยตกตกพี่โด
พอมึง เหี้ยแทง ตายตายสัตว์ตาย
ไอ้โบ
พ่อมึง
ใครพูดว่าแทงมาวะ
โอ้
อ่าเนี่ย
มึงไม่น่าเรียกแทงเลยใช่ฮะ
สวยจัง
ปากเสียอีกแล้ว มาจริงเลยกูว่าทำไมพื้นแม่งสั่นๆโอ้ Boomer เข้ามา
แผ่นดินไหวแผ่นดินไหว กูว่านะมีน้ำอย่างเงี้ยแม่งต้องมีวิทย์อีกตัวแน่เลย
มีมีแล้ว
มีแล้ว
มีด่านตัวมั้งน่าจำได้ที่จำได้
ใช่เหรอด่านละตัวแน่ใจนะฮะ
ด่านตัว จะเว้ยด่าด่าอะไรไม่ด่าไม่มีสอง
โอ้ยเฮียอะไรอะเฮียอะไรอะ
จะเป็นต้นเซล
โอ้ยเฮียวิ่งวิ่ง วิ่ง
ทักเกอร์โอ้โห
อาเจอร์หลบหลังรถกูหลบหลังรถหลบบนรถ
เต็ม
ไอโรเช
เนี่ย
ดีเด่น
ลอีกแล้ว
แล้วเต็มดีเด่นทุกอย่างได้ผลหมด
ไปไหนต่อครับ
ไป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 ไหนวะ
ไปไหนต่อครับ
ใครมีเลือดเลือด
นี่ครับเป็นคนดีครับให้พิววิ่ง
นั่นไงขึ้นฝั่งแน่นอน
น่ะไปฝั่งโน้นข้ามไปฝั่งโน้นเลย
ไป
เฮ้ยไอ้เหี้ยนั่นเดินช้าไปฮิวเลือดให้มันกันเดี๋ยว มันไม่ไหว
มาเดี๋ยวกูฮิวให้มัน อ๋อเฮียอยู่นิ่งๆดิสัตว์
โอ้ยจ็อกเกอร์
อยู่นิ่งๆดิสัตว์
อ้าวช่วยด้ว
เอาไอ้ไอหานั่นโดนจ็อกเกอร์ฆ่าจ็อกกี้
ย บูเบอร์
Boomer อีกเหรอ ตัวแตกไปอีหนู
เข้ามาเลยเข้ามาเลยคิดได้เฮ้ย hunter เอาไม่เอา
Hunter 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 ไม่ได้แอมเพื่อนกูหรอก
เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้รถ
ไม่ได้ยิงรถผลักผลักผีไปชนรถ
ใครสั่งรถวะ วิ่งกูวิ่งแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
วิ่งวิ่งครับวิ่งปิดปิด
ไปปิด ปิดปิด
แล้วผิดที่แล้วผิดที่แล้ว
ไอ้เหี้ยรถ ทิ้งบอท
เลยเชื่อมันไปไป
ช่างแม่งไอ้เหี้ยเก็บฮิวก่อน
เอาไม่หยิบได้ด้วยมาหน่อยอ่ะ
ช่างแม่ง ก็มันไม่ยอมเข้ามา
มึงก็เข้ามาสิครับ
เยี่ยมมาเลยอ่ะ
มึงเข้ามาดิเข้ามาดิเออ
ยังยืนอยู่ ยังนิ่งอยู่
เยี่ยม มียาแล้ว
แล้วใครเขาหิวเลือดหมดเลยวะ
ก็จบไปอย่างสวยงามนะครับด่านแรก
โคตร แบกอ่อนเลยนะ
เออแข็ง
เดี๋ยวลุยด่านต่อไปนะครับ
นี่